คือประเด็นที่มีการนำเสนอข่าวผ่านสื่อว่ามี แกนนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะตั้งองค์กรลับในการโค่น ก๊อกของเจ๊แดง เรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วนะครับ ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ในกรณีที่จะมีแกนนำของพรรคเพื่อไทยไปรวมตัวกัน เพื่อทำกิจกรรมผ่านองค์กรเสียงประชาชนหรือสปชเนี่ย ซึ่งเป็นองค์กรที่ในการเคลื่อนไหว โดยที่จะไปมุ่งเน้น ในลักษณะที่จะโค่นล้ม แกนนำพรรคเพื่อไทยคือกลุ่มของคุณเยาวภาที่บอกว่าคุณแดงนั้นนะครับก็คงจะเป็นคุณกลุ่มคุณเยาวภาซึ่งเรื่องนี้ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงนะครับเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นพรรคการเมืองที่มีสมาชิกมีส่วนร่วม และล่าสุดนะครับเพิ่งมีการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ มีหัวหน้าพรรค ชุดใหม่รวมถึงคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ซึ่งระหว่างที่รกกตรับรอง ผมเชื่อว่าเรื่องดังกล่าวเป็นข่าวที่น่าจะเป็นการถูกปล่อยจากมือที่สาม หวังเสี้ยมให้พรรคเพื่อไทยนะครับแตกความสามัคคีกัน และน่าจะหวังผลทางการเมืองให้กระทบกับรัฐบาล ก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ท่านนายกยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรี ซึ่งผมขอชี้แจงเรื่องนี้ว่าพรรคเพื่อไทยนะครับมีความสามัคคี เป็นปึกแผ่น ไม่มีมุ้ง ไม่มีก๊อกไม่มีกลุ่ม พรรคเพื่อไทยมีมุ้งครับ มุ้งเดียวครับ ก็คือมุ้งเพื่อไทย ที่เน้นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน รวมถึง เป็น มุ้งเพื่อไทย ที่เน้นความเป็นประชาธิปไตยไม่ฝักใฝ่เผด็จการ ไม่มีขนม็อบ ไม่คิดแช่แข็งประเทศไทยนะครับ จะห้าปีสิบปีไม่มีครับพรรคเพื่อไทย มีมุ้งเดียวคือมุ้งของเพื่อไทยนะครับ และที่สำคัญ ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยมีความรักความสามัคคีแกนนำพรรคทุกคน นะครับแบ่งหน้าที่กันทำ แบ่งหน้าที่กันที่จะแก้แก้ปัญหาประชาชนและขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเท่านั้นเองไม่มีการ แย่งอำนาจกันนะครับนี่ขอชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้เป็นแค่เกมการเมือง จากการปล่อยข่าวเพื่อหวัง ที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีความแตกแยก ก่อนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเพื่อกระทบกับท่านนายกยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีเท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะชี้แจงในวันนี้ครับ